การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยให้ความรู้การทำตลาดท่องเที่ยวสามเกาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางกนกกิตติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย เปิดการจัดกิจกรรมพบปะผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่า เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการส่งเสริมตลาด และกระตุ้นการใช้จ่ายนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวยังเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่า โดยผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว สมาคมการท่องเที่ยว สมาคมสปาสมุย หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่สามเกาะ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดสิบ ราย ณ โรงแรมรอยัลเมืองสมุยวิลล่า หาดเชิงมน อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางกนกกิตติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการสำนักงาน ททท.สำนักงานเกาะสมุย กล่าวว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในฐานะองค์กรส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยว และยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว พร้อมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ และภาคีเครือข่ายบนพื้นฐานของคุณภาพ และความยั่งยืน ได้นำข้อมูลมาให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว เพื่อเตรียมความพร้อมการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ และสร้างการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยนะคะ ที่จัดพบปะผู้ประกอบการจากสามเกาะ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความสนใจอย่างดีมากเลยค่ะ มีผู้เข้าร่วมกว่า แปดสิบ รายนะคะ ในการที่พบปะวันนี้นอกเหนือจากเรามาอัปเดตเรื่องสถานการณ์การท่องเที่ยวกันแล้ว เราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่อง ตลาดจีนในส่วนของ digital marketing ค่ะ และอีกเรื่องหลักที่สำคัญก็คือกลุ่มของนักท่องเที่ยวเรือสำราญค่ะ ก็ได้ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เพื่อที่จะได้รู้ว่ากลุ่มนี้เดินทางเข้ามาในเกาะสมุยแล้ว เราจะสามารถให้เขามาใช้จ่ายในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ property ของแต่ละท่านได้ยังไงคะส่วนของข้อมูลนะคะ เป็นเรื่องสำคัญในการที่เราจะวางแผนการทำตลาด กลุ่มไหนที่จะกำลังเข้ามากลุ่มไหนที่มีอำนาจซื้อ กลุ่มไหนที่สามารถใช้จ่ายได้เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะการพบปะกันในวันนี้พอได้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็สามารถเตรียมความพร้อม เตรียมตัว และจะได้รู้ว่าเราจะจะต้องเออทำยังไงให้กลุ่มนี้ใช้จ่ายที่เราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน